มีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
พอย่างเข้าสู่หน้าฝน สภาพความแห้งแล้งต่างๆ ก็กลายเป็นสีเขียวยังความสดชื่นให้กับทุกชีวิตค่ะ หน้าฝนยังนำความสนุกสนานมาให้กับเด็กๆด้วยค่ะ พอฝนแรกเริ่มตกลงมา ฝูงปลาก็ร่าเริงรับฝนใหม่ เด็กๆก็ร่าเริงค่ะ พากันขนเครื่องมือดักจับปลานานาชนิด ไปจับปลากันทั้งวันเลยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในหน้าร้อนนั้น ร้อนจัดจริงๆค่ะ พอเข้าหน้าฝน
ต้นก็ส่องแสงนั่นนะครับ
พ่อแม่เริ่มไถนาหว่านกล้า เริ่มฤดูการผลิตครั้งใหม่
น้ำครับ
เด็กๆก็พากันออกจากบ้าน เด็กๆมีกิจกรรมสารพัดในหน้าฝน
ล้างหายได้แล้วครับ
ตามริมคลองส่งน้ำ
ครับ
คันนา สะพานไม้เล็กๆมีแต่รอยเท้า
ใช้เหยื่ออะไรล่ะคะ
แต่อย่าซีเรียสครับแม่
เด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไส้เดือน
ครับแม่น้ำครับ
ต่างก็มุ่งออกไปท้องนาท้ายหมู่บ้าน
กุ้งครับลูกปลาครับ
อ๋อต้องจับเล็กๆเนาะ
ครับ
ต้องให้มันเป็นหรือให้มันตาย
ตายก็ได้ครับ
เอาแล้วอย่างหน้านี้อะไรมากที่สุดคะเหยื่อ
ทั้งหวยนี่เลยครับ น้องปลายครับ
สี่คนนี้อยู่บ้านใกล้กันค่ะ รวมกลุ่มกันเป็นขบวนการจับปลา มี่ ชั้นประถมปีที่
ใช้เบ็ดครับ
4 เดินนำหน้า ตามด้วยเอ ชั้นประถมปีที่
ดักมองครับ
5 ส่วนที่เดินอยู่ข้างหลังก็คือโกย
ใส่
อยู่ชั้นประถมปีที่ 4 ค่ะ และออส
ไม่ได้แล้วครับ
ชั้นประถมปีที่ 6ตามลำดับ
มัน หวานเขาจะคล้องครับมันไม่แตกครับ
ทั้งหมด อยู่โรงเรียนบ้านกุดโบดอำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา
แคซี่เดียนครับงานครับปลาหน่อยครับ กุ้งครับ
ไหน
น้อย
ไอ้ละแถวเนี้ยเวลาหาไส้เดือนเนี่ยเราหายังไงกันล่ะคะ
หาเป็นขุยครับ
หมายถึงขุยดินน่ะเหรอ
ครับ
ต้องมีน้ำใช่ไหม
วันนี้เตรียมจับปลาด้วยการตกเบ็ดค่ะ
มีน้ำนิดๆครับ
แถวนี้ไหม
ต้องหาเหยื่อก่อน
ครับ
หน้านี้มีไส้เดือนมาก
ครับ
ขุยดินที่ว่า
หาสะดวกกว่าเหยื่ออื่นๆ
ครับ
โกยบอกว่า
ลุยเลยหรือ
ให้ดูรอยดินที่มีน้ำขัง
ลุยเลยครับ
ถ้ามีพูนดินโป่งขึ้นเป็นขุย
ระวังจะมีปลิงไหมคะเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย
ก็แสดงว่ามีไส้เดือนอาศัยอยู่ค่ะ เอามือพลิกดินโคลนขึ้นมา
โกยมานี่ก่อน
แล้วก็กวาดกวาดหาไส้เดือน
นี่ก็จะถามโกยนะเดี๋ยวก็แบบ
มันจะอยู่ในก้อนดินเละๆนี่ล่ะค่ะ
ในน้ำครับ
ไส้เดือนน้ำไส้เดือนน้ำนี่มันจะเหมือนไส้เดือนฝอยไหม ไส้เดือนที่เราหานี่มันไส้เดือนอะไรคะโกย
แต่ในน้ำครับ
ไส้เดือนน้ำไส้เดือนน้ำนี่มันดียังไงอะ
ดีครับมันไหวตุ๊กไม่ตายครับ
อ๋อ มันมีไส้เดือนอย่างอื่นอีกเหรอคะ
นี่ครับ
ไส้เดือนอะไรฮะ
แต่เดินดินครับ
ไส้เดือนดินตัวมันจะเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าครับมันใหญ่กว่าครับ
เอาไปเฮ็ดอย่างละคะไส้เดือนดินนี่
ไปปักเบ็ดครับ
อ๋อถ้าเกิดปักเบ็ดกับตกเบ็ดนี่ใช้ไม่เหมือนกัน
ครับ
อืมค่ะ ส่วนมากอย่างไส้เดือนน้ำนี่มันอาศัยอยู่ที่ไหนบ้างล่ะคะ
อยู่ตามโคนครับ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
เด็กๆชอบตกปลาบริเวณใกล้ๆฝายกั้นน้ำเล็กๆของหมู่บ้าน แถวนี้เป็นทั้งที่หาปลาแล้วก็เป็นที่เล่นน้ำด้วยค่ะ พอมาถึงแต่ละคนก็หามุมเหมาะของตัวเอง
จุ่มละ
ในฤดูร้อนที่ผ่านมา ตรงไหนตรงไหนก็แห้งผากไปหมด ยกเว้นที่ต่ำๆอย่างเช่นก้นแม่น้ำหรือแอ่งน้ำหนองน้ำตามท้องนาที่แห้งขอด ฝูงปลาพากันไปอาศัยอยู่ตามที่ต่ำๆเพื่อหลบความแห้งแล้งค่ะ พอฝนแรกมาถึง ทั่วผืนดินก็ฉ่ำน้ำ ฝูงปลาก็ร่าเริงรับน้ำใหม่ ออกมาว่ายน้ำเล่น เพราะเมื่อฝนตก สัตว์ทุกชนิดก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มด แมลงนานาชนิด ถูกน้ำพัดพามาเป็นอาหารปลาเยอะแยะเลยค่ะ ในบรรดาอาหารหลากหลายชนิดในน้ำใหม่ ก็ปรากฏว่า มีไส้เดือนเหยื่อล่อปลาแฝงมาด้วยค่ะ ถ้าปลาเผลอฮุบเหยื่อของเด็กๆเข้าไป ก็ติดเบ็ดแน่นอนเลยค่ะ แต่การตกปลาก็มีเคล็ดลับหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับเด็กๆกันค่ะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
การใช้ชีวิตอยู่กับการวิ่งเล่นในท้องนา พร้อมๆกับหาอาหารจากธรรมชาติ ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการตกปลาว่า ควรจะต้องทำตัวอย่างไรค่ะ
มี่เวลาจะตกปลานี่นะเราต้องทำตัวยังไงบ้างอะ
นั่งอยู่เฉยๆครับไม่ยุกยิกครับ
ส่วนหลายเวลาหนูมาตกปลาเนี่ยมากับใครล่ะคะ
มากับเพื่อนข้างบ้านครับ
เพื่อนข้างบ้านพวกเพื่อนชั้นเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อ๋อที่อยู่บ้านใกล้ๆกัน
ครับ
เวลามาทีนึงมากันหลายคนไหมคะ
มาเป็นฝูงครับ
มาเป็นฝูงมาเป็นกลุ่ม ทำไมมันลอยอย่างนั้นล่ะมันใกล้ตายไหม อ้าว ไม่มีเหยื่อแล้วเหรอ
ครับ
เหยื่อมันหายไปไหนล่ะ
ดีปลากินแล้วครับ
ลูกกระเด็น
เร็ว
เดี๋ยวแนวหมดแล้วยังคว้าหน่อยคว้าหน่อย ยังดี
ไง
ค่อยยังชั่วนึกว่าหายหมด อ่ะ
ครับ
เวลาเกาะเทจังใดล่ะคะ
ใส่เหยื่อต้องใส่อย่างนี้ครับ
ไหนไหนไหน
นี่ครับ เนี่ยตรงปากมันอย่างนี้ครับปึ๊บ แทงเข้าไปนี่ครับ
อ๋อแทงตรงกลางเลยเนาะ
ครับเอาไปเขาสุดเราก็ตัดออกอย่างนี้ครับ
เด็ดเลยบ่
เด็ดเลยครับ
แล้วเราต้องระวังยังไงไม่ให้มันปักมือเราล่ะ
ครับระวังครับ
นี่อยู่แล้วบ่
ดูเลยครับ
ถ้ามันไม่แน่นมันจะเป็นยังไง
มันหลุดออกครับ
เราก็อดเลยเนาะ
ครับ
เอาละ นี่พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เอาละ ทุ่นมันต้องอยู่สูงอย่างนี้บ่
ดูอย่างนี้ครับ
สูงกับต่ำนี่มันต่างกันยังไงแล้วมันดียังไง
ดีครับ อันปลามันอยู่ลึกมันก็อยู่ลึกครับปลาอยู่ต่ำมันก็อยู่ต่ำครับ
อ๋อ
ชีวิตในชนบทที่นี่ต้องพึ่งพาธรรมชาติมากค่ะ เรียกว่าเกิด เติบโต และดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติมาตลอด แต่ละฤดูกาล ก็มีอาหารที่หาได้จากท้องนาต่างๆชนิดกันไป เดินหาผักตามป่าละเมาะ หน้าแล้งก็หาปลาด้วยการวิทน้ำจับปลา หน้าหนาวมีปลาตัวโตเต็มที่อยู่ในแม่น้ำ หน้าฝนอย่างนี้ แม้ปลาจะตัวไม่โตนัก แต่ก็หลงน้ำใหม่สดชื่น ตอนนี้จึงหาปลาได้ง่ายค่ะ ผู้ใหญ่ชอบฤดูฝน เพราะเป็นการเริ่มต้นอันสดชื่น มีความหวัง ความเติบโตของต้นไม้ใบหญ้า ต้นกล้าในนา เด็กๆชอบหน้าฝน เพราะว่าเย็นสบายและสนุกสนาน โดยเฉพาะท้องนาฉ่ำน้ำ ฝนก็ตกบ้างหยุดบ้าง เปียกปอนกันทั้งวัน
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ฟ้าโปรยฝนพรำพรำแสนชุ่มฉ่ำสมใจเฝ้ารอ ขอให้ข้าวในนา ตื่นขึ้นมาสนุกสนาน กบก็ร้องยินดีฟ้าปราณีให้ฝนประทาน เด็กๆก็แสนเบิกบานสนุกสนานสำราญหัวใจ ลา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  ลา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  ฝนให้ชีวิตใหม่ ต้นไม้ใบสดเขียวขึ้นมา พุ่มดอกไม้นานาผลิดอกมาแข่งกันสดใส ควายก็ร้องมอมอ ร้อนเคยรอรอฝนมาใหม่ โลกไม่แล้งเกินไปหรอกหากหัวใจของเราอดทน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ฝนให้ชีวิตใหม่ พุ่มไม้ใบสดเขียวขึ้นมา พุ่มดอกไม้นานาผลิออกมาแข่งกันสดใส ควายก็ร้องมอมอ ร้อนเคยรอรอฝนมาใหม่ โลกไม่แล้งเกินไปหรอกหากหัวใจของเราอดทน ลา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  ลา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  ลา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 
ก็อย่างที่เอ โกย มี่ และออสบอกนั่นล่ะค่ะ การมาหาปลาในท้องนานั้น ความจริงน่ะแอบมาเล่นสนุกตามประสาเด็กมากกว่าหาปลาอย่างจริงจัง ในสายฝน เด็กๆเล่นมวยปล้ำสลับกับชกมวย วิ่งไล่จับกันอุตลุด ท่ามกลางความสนุกสนานกับดินโคลนและน้ำฝน เด็กๆก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในธรรมชาติพร้อมๆกันไป ตอนนี้กำลังลงอวนค่ะ ออสชำนาญกว่าเพื่อน คนอื่นๆเป็นลูกมือค่ะ อวนเป็นเครื่องมือจับปลาแบบตาข่าย เป็นผืนยาว ด้านบนมีทุ่นผูกให้ลอย หรือว่าผูกกับกิ่งไม้ต้นไม้เอาไว้ ด้านล่างมีตุ้มถ่วง พอเอาลงน้ำก็จะวางเหมือนจอหนังค่ะ ขึงขวางใต้น้ำ ถ้าปลาว่ายมาชนตาข่าย แรงน้ำจะคอยดันให้ติดอยู่กับตาข่าย บางทีก็ครีบบ้างหางบ้าง ขัดอยู่กับตาข่าย ทำให้ถูกจับได้ค่ะ อวนนี้จะขึงทิ้งไว้ทั้งวันแล้วค่อยเก็บตอนเย็น ในขณะที่เด็กผู้ชายกลุ่มนี้ใช้เบ็ดตกปลาและลงอวนในแม่น้ำ คนอื่นๆก็มาหาปลาเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูการหาปลาด้วยวิธีการต่างๆนะคะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
เด็กกลุ่มอื่นๆก็มาหาปลาเหมือนกันค่ะ เด็กผู้หญิงกลุ่มนี้นัดกันมายกยอริมแม่น้ำ ยอก็เป็นเครื่องมือตาข่ายถักตาถี่ๆ วางลงริมน้ำ พอปลาว่ายขึ้นมาก็ชนกับยอก็ยกขึ้น ถ้าปลายังไม่มาก็แล้วไป วางยอลง แล้วก็คุยกันต่อรอปลาค่ะ ถ้าเป็นน้ำขังนิ่งๆอย่างในท้องนา ก็ใช้ตะแกรงช้อนปลาค่ะ ลักษณะตะแกรงที่หมู่บ้านกุดโบดนี้ คล้ายๆกับสวิงนะคะ แต่ใช้ไม้ไผ่สานทั้งใบเป็นรูปครึ่งวงกลม เดินไล่ปลาให้หนีไปจนมุมตามขอบคันนา แล้วเอาตะแกรงช้อนลงไปเร็วๆ บางทีก็ได้ปลา บางทีก็ได้กุ้งขึ้นมาด้วยค่ะ เย็นแล้ว โกยบอกว่า
เม็ดเม็ด
การตกปลาด้วยการใช้เบ็ดปักเป็นวิธีง่ายๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ไม่ตื่นครับ
เบ็ดปักคือเบ็ดสั้นๆทำด้วยไม้ไผ่ ใช้เกี่ยวเหยื่อแล้วปักเอาไว้ตามคันนา
ตื่นครับ
ทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเฝ้าจนตาไม่กระพริบแบบตอนกลางวัน วันพรุ่งนี้ค่อยมาดูอีกทีนึง
นี่นะครับ ดีครับ
โกยโกยหญ้าทำไมล่ะคะ
ไหนปลามันรุดครับ
ไม่งั้นปลามันจะหลุดเหรอเวลามันกินเหยื่อแล้วนะ
ครับ
ไอตัวขอเบ็ดนี่มันใหญ่กว่าอันที่เราใช้ตกปลาทั่วไปไหมคะ
ใช่ครับ มันได้กว่าครับ
นอกจากหอยโข่งอย่างนี้นี่มันมีเหยื่ออย่างอื่นอะไรล่ะคะ
ไส้เดือนครับลูกปลาหน่อยครับกุ้งครับ
แล้วส่วนใหญ่มาเสียบเบ็ดเอาไว้อย่างนี้นี่ปลาอะไรที่มันจะมาล่ะคะ
ปลาช่อนครับปลาดุกครับ
อย่างนี้เหยื่อมันจะไปนอนอยู่ตรงพื้นดินเลยหรือเปล่าคะติดดินเลยบ่
ติดดินเลยครับ
ที่ไหนต่ออีก
ที่นู่นครับ
เอาเหยื่อไปเลยบ่
ไปเลยครับ
แหวกหญ้าออก หย่อนเบ็ดลงในน้ำให้เรี่ยหน้าดินล่อปลา วันนี้ใช้หอยโข่งเป็นเหยื่อค่ะ โกยบอกว่า
อย่างพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยปักทิ้งไว้แล้วจะมาเอาเมื่อไหร่ล่ะคะ
หอย เขียด ปลาหมึก
ตอนเช้าครับ
เศษเนื้อปลาซิวไส้เดือน
ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยเหรอคะ
สามารถใช้เป็นเหยื่อล่อปลาได้ทั้งนั้นค่ะ ตกปลาตอนกลางวันใช้เหยื่อชิ้นเล็กๆเพราะว่าปลาตัวเล็ก ส่วนเบ็ดปักนี้ใช้เหยื่อขนาดใหญ่หน่อยเพราะจะล่อปลาตัวโตซึ่งจะออกมาหากินตอนตะวันตกดินหรือหัวรุ่งก่อนตะวันขึ้น ถ้าปลาโชคร้ายมาฮุบเหยื่อ ก็จะกลืนทั้งเหยื่อและตะขอเบ็ดลงไป คราวนี้ก็จะติดอยู่จนเช้ารอให้มาจับเป็นอาหาร
เบ็ดปักแบบนี้น้ำลึกหรือน้ำตื้นดีคะ
น้ำตื้นครับ
ทำไมอะถ้าน้ำลึกมันจะเป็นยังไง
มันไม่ค่อยมากินนะครับเดี๋ยวมันไม่ถึงดินนะครับ
อ๋อต้องให้เหยื่อมันถึงดินเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ แต่ไม่ทราบว่าจะมีปลาตัวไหนกลายเป็นมัสยาหลงเหยื่อมาติดเบ็ดของโกยบ้าง ปักเบ็ดไว้อย่างนี้ พรุ่งนี้เช้าต้องมาดูแต่เช้าค่ะ
เฝ้ารอ
โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ไม่มีปลาหลงเหยื่อหอยโข่งเลยสักตัว โกยเก็บเบ็ดค่ะ ไม่เป็นไร วันนี้ปลาอาจจะยังไม่หิว มันอาจจะอิ่มแล้ว เพราะมีอาหารมากมายในฝนแรก เย็นนี้ถ้าทำการบ้านเสร็จเร็ว ก็อาจจะมาปักเบ็ดใหม่
อย่างตอนช่วงหน้าแล้งกับหน้าฝนเนี่ยปลาที่เราได้นี่ต่างกันไหมคะหรือว่าเหมือนกัน
ต่างครับ
เหรออย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยส่วนมากมันเป็นปลาอะไรครับพี่
ปลาตัวน้อยๆครับ
ปลาอย่างล่ะ
ปลาขะแยงปลาหมอปลากระดีครับ
แล้วส่วนหลายเนี่ยเด็กๆชอบหน้าไหนกันมากที่สุด
หน้าฝนหน้าฝนครับ
ชอบหน้าฝนเพราะอย่างไรคะ
ไม่อดน้ำครับ น้ำชายน้ำ เลี้ยงปลาครับ ต้นไม้
พี่นกสงสัยตอนช่วงที่เด็กๆบอกว่าพอฝนมันตกลงมาแล้วปลามันจะหลายเนี่ยปลามันมาจากไหนคะมันเป็นยังไงถึงมาเยอะ
มันมาหลับฝนครับ มันหลินฝนครับ
หมายถึงมันมาชอบน้ำฝนเนาะ
ครับ
แล้วเด็กๆก็ชอบน้ำฝนด้วย
ครับ
แล้วอย่างตอนหน้าแล้งนี่เป็นยังไงบ้างอะหมู่บ้านเรา
แล้ว พักอะไรก็ตายหมด พักไปก็ตายหมดไม่ได้อาบน้ำครับต้องไปใส่น้ำไกลๆครับ
ฝนบ้านเรานี่ตกมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
กี่วันละอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ
ครับ
มันตกมากพอแล้วยังคะตอนนี้
ยังครับ น้ำมันยังไม่ท่วมไฟครับ มันยังอาบไม่หมดเท่าไหรครับ
มาแล้ว
ว่าแล้ว ได้ปลาไหมอัว
ไม่ได้เลยเหรอสักตัวนึง ทำไงดีอะ
พรุ่งนี้ไม่ได้กูเตี้ยมึงได้ก็
เอ้เวลาที่ไปปักเบ็ดแล้วมันไม่ได้ปลานี่มันมีเหตุมาจากอะไรบ้างล่ะคะ
เหยื่อ ปั๊มตัวหน่อย มันไม่มีปลาด้วยครับ
อ๋อถ้าเกิดเหยื่อชิ้นใหญ่เกินไปปลาตัวเล็กๆมันก็ไม่กิน
มันกินเล็มๆเอาครับ มันไม่ขยับครับ
อ๋อมันไม่ขยับมันก็เลยไม่ติดเบ็ดเนาะ
ครับ
หมู่บ้านเราฝนตกประมาณสัก7 วัน 10 วันแล้วเนาะ
ครับ
มันจะตกมากกว่านี้ไปเรื่อยๆเหรอคะ
ครับ
แล้วถึงตอนนั้นเด็กๆจะทำอะไรกันบ้าง
อาบน้ำครับวิ่งเล่นครับ
อาบเบ็ดครับตอน ปลา ตกเบ็ด
กระโดดโคกมาครับ
มันจะสนุกหลายกว่านี้
สนุกหลายกว่านี้ครับ
หน้าฝน หมายถึงความเติบโตงอกงามของสรรพสิ่ง ความสุขอย่างนี้จะยาวนานต่อไปจนสิ้นฤดูฝน เมื่อฤดูฝนผ่านไป กว่าจะเวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า นั่นหมายถึงเด็กๆก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆชีวิตที่สัมพันธ์กับธรรมชาติอย่างแนบแน่น จะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าค่ะ